กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดว่ากระเจอเอ้ยใหญ่ใจดีเฮา
เพื่อย
สบายดีพี่น้อง
ร้านนี้กูหนึ่งเขาคนค้าเขาเสร็จเขามันก็มาถ่ายเอาแม่หนึ่งเขาคนค้าก็มาหาแม่
ฮะ
ข้างนอกก็สิมากินข้าวปุ้นน้ำเพิ่นเพิ่นเอาข้าวปุ้นมาสู่กินพี่น้องเอ้ย
เอามาทำ อ่านี่เด้เนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องอันมี
อ่า
FC ท่านหนึ่งว่าเป็น FC เดี๋ยวเนาะถ้า FC เพิ่นสิบ่เว้าแต่เฮานั่นนั่นเจ๊แสดงจะคือเอามาหลายแท้อ่า เขาเจ้าฝากมาให้เจ๊เก้าเราแจกคนแท้บ้านตั้งแต่น่ะฮอดหาสิบหลังคาอยู่แม่
เออ
บ่ฮอดกระปุ่นร้อยโลหาเอามาเฮาก็บ่ได้กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยให้แม่เฒ่าเฮือนใกล้ให้ซาว่าแหน่แบ่งไปให้น้องเตาแล้วเฮาก็กินเองแล้วก็เอามื้อหน้าหาพ่อกับลูกนี่เหลือแค่นี้พี่น้องแล้วก็สิมาให้อ้ายได้อเด้อเอ้ยอยู่เฮือนอยู่
อืม อยู่เฮือนนอนอยู่ในเฮือน
โอ้ย เดี๋ยวกินแล้วก็เจ้าถือเมื่อก็ได้
อ่า
พี่น้องเฮาก็สิมางาดกับเอื้อยอีกแต่ขีบนะสิไว้ลงมาเอิ้นเด้อพี่น้องเพราะว่ามันลงบ่ท่วงบ่ทันได้ยินบ่ผ่าห้องนะพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยย่านค่ะเนาะย่านอยู่นี่มันก็ถ่ายอยู่แบบแบบ
ไม่ได้ซ่อนะ ขอบคุณค่ะที่เป็นห่วงท่านผู้ชมค่ะตัวหนังกินคาเตียงหลดเนาะ
กินอะไร
จัดการตรงห้องห้าวหลดเนาะเอ้ยเฮาสิตักเอาใหม่
กินไปกินบักอายกูเดแล้ว
อันนี้เฮาสิไปเข้าตู้เย็นไว้อีกน้ำมันเฮาสิไปฝากกันนะพี่น้องเอ้ย
บักอายกูไปทางใดดีเนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาสิไปให้นางสนีป่าเฮาสิตักเอาอีก
ไทยสนีป่า
บรรณาการ
เออ
ตักตักใส่อีกน้ำมันนี่
โอ้ย กินบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
สิฝากนางสนีป่าพี่น้องเอ้ยอืมกินเทิงเตียงโลด
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวปุ้นน้ำเด้อ
แต่เฮาก็
นี่นานี่น้องเปิดมาให้กินน้ำนี่ข้าน้อยก็สิกินเพิ่น
เพิ่นว่า
มาแล้วแม่ยาย
ว่ามันเจแสดงกับบ่าวบอยคือเอามาคือเอามาหลายแท้เขาฝากมาให้เจกับเราแจกชาวบ้านว่าซานขอบคุณหลายๆที่ยันนั่นชาวบ้านบ่ได้ที่ยันชาวบ้านบ่อิ่ม <laughs> เพิ่นยันชาวบ้านมันตั้งแต่บ่อิ่มก็บ่ก็บ่ตีเพิ่นเลยเนาะ
บ่อิ่มเพื่อน เพื่อนมาพ่อหาสิบล้าน
โปคือบ้านใหญ่แล้วนะแม่ร้อยโลน่ะบ่พอ
อืม
ร้อยโลบ่ได้พ่อเด้อบ้าน
มาพ่อเด้บ้านเฮา
เดี๋ยวกินแล้วจะถือมาให้อ้ายเด้อเด้อ
อืม
ใส่ละลายหมดน้ำอันลูกซีนน่ะอยากสม
ละ
เป็นน้ำลูกจีนได้น้ำปุ่นนะเห็ดแล้วหอนๆแล้วก็ตัก
เออ
ลูกสิ้นเสียแล้วนะ
บ่ลูกศิลปลามันต่างมันเป็นนั่นน่ะแม่
ทางมันสุกบะ
จีกับเล้านะแห่งยาชูเฮาบ่ได้กินอืมตักไห้ตักไห้
ใส่ใส่
อืม
เอ้ยบ้านเองน้อยนะบ่เบิดดอกเฮ้ยอยู่สั่นร้อยโลนะ
อืม
แถมทีมงานมันก็หลายอยู่
มากิน กูแห่งหนังไปหนังมาว่านโอ้ยอยากกระปุกเด้นะเฮ้ยว่ะ
คุณน่ะ
อืมผัดบุญปากนี่จับดีมันจะได้กินจับดี
เดี๋ยวกินจบดี
อืม
อืม อัน กินกินหมูกระทะนะกินเทิงไปได้ก่อน
กินเมื่อคืนนี่
เห็นเห็นในคลิปเขา
บ่ได้กิน
ว่าดีอีกรอบ
เอื้อยบ่ได้กินนำเขาจักคำ
นั่งเบิ่งซื่อๆเป็นใดจังหวะบ่กิน
อืม เอื้อยไปโลด ควรสิกิน ควรสิกินโลด
เออตำ
คือใจอีลอยกินโลด เอื้อก็ให้คือทันทีมันกินบ่ลงเอื้อยบ่กินจักคำเมื่อคืน
โอ้ยมึงดูพี่น้อง
อืมคือใช่ลูกขาน้อยกินด
ของลูกนอนขายอยู่
ี อืม อยากมีแต่แนวอยาก
อยากกินหมูกระทะ อยากกินกุ้ง
อืม อยากกินเบิด
อ๋อ
แต่บ่ได้กินจักอย่างตายอดตายหิวก็แม่นนางเอ้ยจังว่ารถมากินหยังก็กลืนก็บ่อยากลง
ว่าได้สิกินบ่ลงอีกนี่นะ
ก็จะเว้าไปหลายที่แหละเว้าแล้วกินบ่ลง
อ่าสิบ้าหัวฉัน
เว้าแล้วบัดคือใส่น้องแล้วก็กลืนบ่ลงนางเอ้ยกูก็ได้
เอ้ยเอ้ยมีแต่คิดไปว่าบ่มีแต่เฮา
กินกินกินบ่มีแต่เฮา
แม่นได้คิดไปแนวนั้นมันจังสิกินลง
รถ อ้ายตกก็บ่กินรถพากันให้
เจ้าหน่อยเจ้านั่นแหละสิป่วยบ่สบาย
อย่ามันนางเอ้ย
มีแต่เฮา
ตายนำลูกก็อย่ามันกูกูอยากกู
มีลูกได้ก็สิไปบ่อนเดียวกันนั่นล่ะ
ห่วย
คิดนำลูกกูผู้หลาย
ก็แต่ว่าผู้หนึ่ง
บักฮัมบ่กินอีกบ่ลูก
ผู้หนึ่งไปก่อนผู้หนึ่งไปหลังคนนั่นล่ะ
แม่นเฮาทุกคนก็สิไปคือกัน แต่เฮาบ่ทันถึงเวลา
เฮ็ดได้แหละควรว่ากิน เอื้อยกินกินเอื้อยกินก็
อืม
ไปบ่อนเดียวกันนั่นล่ะ
ไปเลย หากะเช้ามาเนาะหากะสิกินหากะจับมาเนี่ยนี่แหละสิเอาเข้าปากเพราะว่าโอ้ยลูกกูมากินแท้ๆเพราะว่าโอ้ตึกมาแล้วกลืนก็บ่ลงเอื้อยก็อย่าเอื้อยก็นั่งให้อยู่ซื่อๆกินฮอดอยากแท้ๆทอดเอ้ยรู้จักว่าน้องสิตายแน่นี่บ่ให้อดให้หิวดอก
อ่า บายดีปะลุงลูก
สวัสดีป่าลุง
ให้เพิ่นกิน
อืมบ่จักแล้วเนาะเอ้ยเนาะบ่จักว่าสิจากไปไวปานนี้
อืม ยังว่า
เห็นบ่ทุกคนอยู่เลย
เห็น
มาคุณฮะ
อืมอยากสิกินอีกบ่
แม่เขาสำนัก
อืมไปกินมันตาหน้าบ่
โหเอื้อยเอ้ยบ่ให้เฮาพันเห็นจักดิ
บ่พันเลยติเอ้ย
อื้อ
อุ้ย
บ่พันช่วยมอย
เบิดอายุเพิ่นเนาะ
อืมเมื่อคืนวานนี่หูเมื่อมากก็โอ้ยลูกเอ้ยว่าให้แม่พันเห็นนี่กูว่าจะขังจะข้าวพอแม่มีแฮง
อืม
ก็สมอยโอ้ยเป็นกรรมเวรเลยว่ะไปก็ไปถักไปแน่เด้ลูกเอ้ยว่าพ่อสิให้แม่เห็นแหน่
อืม
อืม
อืมเขาก็มีแม่ของเขาได้ เป็นได้แซ่บอยู่เอ้ย
อืมแซ่บ
สิมือบ่มีเฮ้ย
อืมไปกินแซ่บเนาะ
แม่มันคือมัวมัวแม่
หึ
คือมัวมัว
บ่บ่
อืม
แต่ว่าโอ้ยบ่าวควรว่ะเอามาสู่เอื้อยกินก็กินก็บ่ได้
บ่ม่วนลูก เพราะว่ามันมืดๆพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วว่ะ
ถ้าเบิ่งมันคือมัว
บ่
อืม
มัว
อยากเลย
มั่วก็อย่ามัน
ทำอะไรกินวะมื้อนี้
สีกับปุ้นซื้อ <laughs> แม่นางเดือน มาแต่บ้านโนนสูง
ปวดหัวบ่
อืมเพิ่นไปเฮ็ดอันธุระเพิ่นน่ะเด้
อืม
บัตรสปอกสปอร์ตสิหมอกซีเมล
มาแล้วก็โง่มาแล้วเด้มาเลย
เฮานี่มีแต่ผู้อยากให้กินพี่น้องเอ้ยอันคนมากบ่แม่นสิว่าเอามาใส่ครอบครัวตัวผู้เดียว
อืม
คนมากก็สิ
เออถ่ายคลิป
สิกินได้อีกบ่อืม
เห็นมานะ
อืมพอดีแล้วจงไว้ให้อ้ายนำพอดี
มา
สบายดีพี่น้อง
หุ่นถวย
อืม
ขี่รถใกล้มากเป็นห้องว่ายินบ่ซีว่าสั่น
อะกูนั่งอยู่นี่เห็นอยู่บ่
เห็น
อืมเห็นแล้วมึงก็มานั่งนี่
ยามมาอีกก็เห็น
อืม
ฮะ
เออมึงก็มานั่งนี่อ้าวเตียงนี่ก็เห็ดน้อยโพดเลยแหละเอาจับเอาเองนี่
เออไปหาที่ซี่แล้วพ้นห้ามกูกูก็มาฮักก็ได้ที่ซี่บ่พอโลจ้ะ
เอาไปผูกผูกผูกเทิงผู ผาซีนะ
เออแล้วห้าจะซี่ป่ะเนี่ย
เออ
ถั่วตัวนี้บอกยังแล้วแต่
สวยดอกเลย
แล้วแต่
ไปละพ้นเหือห้าเหือห้าก็มา
เหียเบิดอะไรได้นาง
นานคำนานมื้อ
เมื่อไรพัวน่ะ
เมื่อไร
ส่งแต่พัวเมื่อ
อืมเฮาได้ยินว่าซีเฮาก็ต้องเว่เฮากายบ่ได้
อืม แล้วกูกับหากระเป๋าจบ
จบนี่ค่ะ
อืมบ่ต่อดอก
จบแล้วก็จบเลยเพราะ
อืมขักอะไรอยู่หนังปุ่นนะ
เออเนาะ
เชื่อแต่แต่ซีมันอยากสม
ง่ายเลยไปตอนขาย
แต่เขากินมันยังสม
ลูกจีนปลาโน้มักหัวขาคือกูเนาะมึงเนาะล้มอยู่บ่เอานางมึงดูดากมึง
มานั่งมา อืมหนังตัวน้อยลมอยู่
บายดีเธอหนึ่งพี่น้อง
อาจารย์ต้องที่ผูกนั่นล่ะผูกเป่านะคะพี่น้อยมาผูกเป่าลงในลูก
อะมาเดี๋ยวเอากล้องอยู่ในลูกก็ได้
อืม
จับผูกเป่าลงจะเตียงให้เอื้อยนั่นน่ะ
โอ้ยแซ่บเด้พี่น้องเอ้
เอาอัน
เออลงลุมเท
ย
สามีน่ะตึกมาพริกได้
พี่
ตั้งใส่อีกบ่
อืม
ของบามีว่าเพิ่นเฮ็ดร่วมเฮ็ดเพื่อผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเพิ่นว่า
อืมเป็นบ่เผ็ดปานใดเนาะ
อืม
นั่นล่ะก็ไปจะได้หมอ
อืม
พอดีโลก
ป้าแม่เอ้ยจองหมอบ้าใหญ่ๆแล้วก็เตือน
อืม
ถ้ากี่ตัวเรียกว่าจะได้
หมออัน
แต่ว่าน้ำมานำซ้ำเห็ดซ้ำเห็ดน่ะร้อยกว่าโลกระปุ่นพุ่น
หมอเวียดนะ
อืม
นะกระปุ่นน่ะร้อยโล
อืม
แบบว่าน้ำมันเรือเขาก็ใส่ตู้เย็นแม่แล้วเขาก็ซื้อตลาดกินเนาะ
อืมอืม
ละตีนขาวกล้องมาจากโลก
บ่
สมน้ำเรือนะเนาะ
อืมอืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นเพิ่นลงมาส่งกับปตาทิพย์อีกนับมันเรือ
แซ่บ
กูก็เห็นแต่กูกายเข้ามาเนาะ
เช้าเนี่ย เช้านี้อันนั้นไม่ต้มคือไปส่งเพิ่นไปต้มก็หลายเติบเออเต็มหม้อ
ทำไมพระป่าบ่
ได้แปด
อันนี้
อืม
นาทีแล้วได้ไหม
ให้อ้ายต้นแล้วเอาขึ้นไปส่ง
อืมเห็นอยู่ว่าเกิดเป็นภาษา
อืม
อืม
อันขึ้นกระส่งกันจะให้ทราบอาจารย์กินน้ำ
อืม
อันแต่เพื่อนเขาน่ะก็กินบ่ค่อยให้ได้ดอก
อืม
เอาอาจารย์มาโปรดมาพายหรือเจ้าหน้าที่ล่ะ
เก้า
ฮะ
เก้า
เก้านาทีคือไวใช่ปะ
คือไว้ใช่ปะ
อืมคือว่าเขาก็เปิด
อาหารกินสองบวก แม่ว่าทายเพิ่งเติบแล้ว
อืม
ไปจะไปคุดที่เราอีกคนหนึ่งมันคนต้องห้ามนะเนี่ยไม่เกิดหุ่งไปคุดใหม่
อืมจะสิเห็นควายเนาะ
คุดไปถาคนอีกอืม
อืม
แนวอื่นก็กับบ่ได้มันบ่ได้ยัง
อืมบ่ได้กันบ่เป็นหยังดอก
อืม
ไปก็อย่าคุมตัวเองหลายมันเมื่อย
หาเอาแนวกินและไปหาเพิ่น
มาขายที่สี่บ่เนี่ย
หืมแล้วอยู่ผูกเอิดแล้วมา
อืม
จะเพิ่นว่าหยังละเปะๆอยู่
เอาเรื่องไปหาขี้ซีไปแล้วพ้นตรงห้าม
อืม
มา
มื้อนี้
อืม
มาเนี่ยอ่านได้
เอื้อยไปมื้อนี้แหละ
แล้วจักโล
บ่พอโลซ้ำ
ชิปแล้วแม่
อืมอย่ามา
ชิปแล้ว
ไปสองคนนะ
หากับ กับบังหำอืม
อ๋อ
แล้วก็บักอ้ายต่อลงเนาะบักอ้ายก็เก็บ
อืม
อืมอืม
หากับแม่เปิดสิออกแต่ละต้นเก็บขี้เก็บกล้วยมันนะ
เที่ยงยังวะ
เวียดห้ามนะไปหอดอันบ้านโพนแล้วมึง
หึ
มื้อนี้นะ ไปยังอะ
สิไปแก้บ้าเขาปิด
เออเขาปิดโควิดเว้ย
แล้วไปแถวเทนถามไปได้เลขยังได้เลขสองตัวเลขยังเราสิบเก้าปิดโควิดสิบเก้า
อืมเหลียดมันหาแล้วมีอะไรโทรศัพท์
ไอ้ติดโควิดน่ะ
เขาปิด
เฮ้ย
บ้านโพนปิด
มันคน
หมองแก้บ้าหมองนั่นใช่ไหม
อืม
อ้าวเดี๋ยวพาไปเด้อสนะ
อืม
เขาปิดบ่แม่นว่าเขาติด
อืมแม่ได้ยินว่าเขาปิดเขาติด
เขาปิดเขาปิดคือน้องบัวน่ะบอก
เออเขาปิดแต่วันที่สิบหก
คืออยากไปปะให้น้องอยู่
หึ
หัดสอง
อืม
อยากไปป้าให้น้องอยู่ มันอยากมาเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่
บ้านแล้วเขาเปิดแล้ว
อืมดีแล้วเพิ่นปิด
อืม
บางคนก็ละเมอวัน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 
อืม
เป็นประสาทโพนพี่น้องเราเรื่องประสาทโพนเสือหน่อยก็บ่ได้ใส่ได้เนาะ
อืมไม่ใช่
เบิดก่อนหมูพี่น้องเอ้ย
ไอ้บ่
เอานะแม่
อื้อหือพอแล้ว
โอ้ยเอื้อยเอ้ยหาใจจะขาด
อืม
มื้ออื่นสิซื้อตอนมากินอีกบ่ได้ยอม
อันนี้อันนี้
อืม
อืม
เรื่องขับปุ่นเอาเต็มที่
กินมื้อหนึ่งสามถ้วยก็ได้พี่น้องมื้อหนึ่งสามเถื่อก็ได้กินเนาะ
ดิเหมือนจำไม่ได้
อืม
เฮาแก้กระแตอีร้อยบ่หาหนุ่ม
เปิดจังเปิดดอกลูก
อืม
มันมาตั้งแต่อีแม่เฮากินนมยาก
ไปเบิ่งก่อนนะ
อืม
บ่เหือหนู
แล้วก็แต่พูดบ่เคยเลย
ตักเอาอีกติเอื้อยลูกศิษย์
สิบสองเลยได้
ลาวเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าพี่น้องถ้าลงคลิปประท้วงประท่านก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสภาพอากาศนี่แหละถ้าอยู่บ้านถึงลงบ่ได้คันอยู่หน้านะใครแน่
ฝนกระตก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจะดีหลายๆเด้อที่เอาแน่แซ่บๆมาฝากมันนอกมันหน้าเฮาร้อยกิโลพุ่นเนาะพาที่โทษโมเมนต์หน่อยๆ
อืม อืมสบายด
ขอบคุณหลายๆขอบีใจอีจีกับเรานำ
ขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย